สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งวีฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะทุกคน ไปดูวันที่สี่ก่อนนะคะทุกคนค่ะค่อยมาดูวันที่ห้าเนาะค่ะเนาะว่าเข้าหรือหลุดเนาะพี่น้อง มาเบิ่งก่อนจ้า วันที่สี่นะคะทุกคนจะให้เด่นรอบเช้าเก้าและแปดเด่นรอบบ่ายสามและสองนะคะรอบเช้าบนมาหนึ่งหกหนึ่งล่างหนึ่งหกพี่น้อง รอบเช้าหลุดนะคะทุกคนค่ะรอบบ่ายใจให้เด่นสามและสองนะคะทุกคนบนมา ห้าแปดสี่ล่างสามแปดนะคะทุกคนค่ะเด่นมาสามค่ะทุกคนวันนี้ เข้าคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนสามแปดแปดสามพี่น้องได้บ่จ้า น่าจะได้อยู่เนาะพี่น้องแต่ว่ามาเข้ารอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ มาต่อนะคะทุกคนวันที่ห้านะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและสี่ค่ะทุกคนค่ะ ห้านะคะห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหกค่ะทุกคนสี่นะคะ สี่ห้า สี่แปด สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่หก สี่หนึ่งค่ะทุกคนเด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่แปดและเจ็ดค่ะ แปดค่ะพี่น้องแปดห้า แปดสี่ แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก แปดเจ็ดค่ะเจ็ดค่ะทุกคนเจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะห้าสี่แปดเจ็ดนะคะทุกคน สำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็รอดูท้ายคลิปนะคะทุกคนจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เหลือรอบละสี่คู่นะคะแต่ตอนนี้มาดูคู่ตัวเด่นก่อนนะคะทุกคนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับนะคะ ห้าสี่แปดเจ็ดค่ะห้าแปด ห้าเจ็ดนะคะทุกคนสี่ก็สี่ห้าสี่แปดสี่เจ็ดนะคะ แปดด้านล่างแปดห้าแปดสี่แปดเจ็ดนะคะเจ็ดก็เจ็ดห้าเจ็ดสี่นะคะทุกคน มาดูค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่เลขห้าได้เลขศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนชอบวิ่งรูดนะคะเลขห้าและเลขศูนย์นี้สามารถวิ่งรูดได้ทุกรอบทุกหุ้นทุกหวยได้เลยนะคะทุกคนเลขห้ากับเลขศูนย์นี่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคือเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีนะคะทุกคนมาดูค่ะทุกคน ผู้เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะห้าค่ะทุกคนห้าห้าห้าศูนย์นะคะทุกคนค่ะ ติดเอ่อ เลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนห้าห้าสี่ค่ะทุกคนสี่ห้าสี่ศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นสี่ห้านะคะพี่น้อง แปดค่ะแปดห้าแปดศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นแปดห้าค่ะเจ็ดค่ะเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดห้านะคะพี่น้องค่ะเป็นยังไงบ้างคะชอบก็ตามนะคะไม่ชอบ ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ